อินทผลัมเพื่อสุขภาพกินให้เป็นยานี่ฮะอินทผลัมเป็นผลไม้ที่เป็นยาได้เลยนะในมันมีสรรพคุณทางสมุนไพรเนี่ย ค่อนข้างสูงหลายอย่างหลายเรื่องนะครับนะ ที่สำคัญเนี่ย ผลไม้ตัวนี้ครับ เวลาที่เราเอามากินเนี่ยมันมีหลายรสชาตินะครับมันจะมีหลายรสชาติเดี๋ยวลองชิมกันเลย นะครับอันนี้กรอบมากนะเดี๋ยวลองชิมสด เป็นผลไม้ที่ มีรสชาติเข้มข้นอ่ะ เข้มข้นหมายถึงว่า มันมีรสชาติหลายรสชาติมากในตัวของมันนะครับ ที่แน่ๆอินทผลัมจะมีรสหวานมัน เป็นรสเอกของมันเลยเป็นรสหลักของมันเลยนะครับและนอกจากนั้นมันมีรสฝาดอ่อนๆอันนี้เป็นสรรพคุณนะจริงๆเนี่ย หลายคนที่กินอินทผลัมครับจะ ไม่อยากให้มีรสฝาดเลยแต่จริงๆแล้วรสฝาดที่อยู่ในอินทผลัมนี่เป็นสารปฏิชีวนะเลยนะครับทางธรรมชาติเป็นสารยาที่ดีมาก สำหรับอาชัยเนี่ยสเปคอินทผลัมเนี่ยถ้ากินนะต้องมีรสฝาด ถ้าไม่ออกรสฝาดเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอินทผลัมที่ดีแต่ไม่ใช่ดีเลิศ นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาการตัดสินจากลิ้นของคนกินส่วนใหญ่แม้กระทั่งเซียนอินทผลัมเองเนี่ยเขาก็จะพยายามต้องไม่ฝาดต้องไม่ฝาดต้องหวาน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  รสฝาดอยู่ในอินทผลัมเนี่ยช่วยต้านการอักเสบ นะระงับการอักเสบแล้วซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายเนี่ยตั้งแต่กระพุ้งปากลงไปในระบบทางเดินอาหารได้ดีมาก นะฮะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเลยนะในรสฝาดของอินทผลัมนะครับทีนี้อินทผลัมเนี่ยมันจะมีรสฝาดหมด ทุกต้นนั่นแหละ แต่ว่าบางพันธุ์จะมีน้อยบางพันธุ์มีเยอะมากจนกินไม่ไหวเลย นะครับแต่พันธุ์ที่เขาคัดกันมาปลูกในเมืองไทยจริงๆก็คืออินทผลัมเนี่ย เป็นผลไม้ของทางอาหรับ ของทางตะวันออกกลางคือตะวันออกกลางนี้น่าสงสารนะมันครับเป็นทะเลทรายแล้วก็แห้งแล้งนะครับความชื้นสัมผัสต่ำอะไรหลายอย่างคือ ปลูกอะไรไม่ค่อยได้ดีแต่มันมีพืชที่ถูกโลกนี้คัดเลือกแล้วเท่านั้นที่จะยังอยู่รอดได้ในสภาพที่หินขนาดนั้นเนี่ยอยู่ได้เนี่ยก็คือผลไม้ที่เป็นเด็ดหรือเป็นเอกของอาหรับเนี่ยก็คืออินทผลัมมันเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารเยอะมาก สารวิตามินแร่ธาตุนี่เต็มเลยพิกัดเลยนะครับแล้วอยู่ในสภาพที่โหดร้ายทุรกันดารทะเลทราย นะครับทีนี้นั่นคือเพชรน้ำเอกของอาหรับ เขต เส้นศูนย์สูตรบ้านเราเนี่ยนะครับพอเอาไอ้ ผลไม้อาหรับมาปลูกเนี่ยปลูกได้ แล้วปรากฏว่าเติบโตดีได้รสชาติดีจนปัจจุบันนี้เขาไม่พูดกันแล้วว่าอินทผลัมเป็นผลไม้ของอาหรับเท่านั้นทุกวันนี้มันกลายเป็นผลไม้เขตเส้นศูนย์สูตรไปเลยเพราะมันปรับตัวมาอยู่กับสภาพแวดล้อมในบ้านเราแล้วก็ได้ผลผลิตที่เยอะกว่าในเมืองไทยคือสารอาหารมันเยอะกว่านะฮะ รังสี UVB เหนือม่วงที่ดีกว่านะแล้วก็แร่ธาตุในดินหลายอย่างมันทำให้อินทผลัมเนี่ยมันเติบโตได้ดีในเมืองไทย แล้วหลายๆจังหวัดทุกภาคเลยตอนนี้ปลูกได้หมดโดยเฉพาะที่เยอะเนี่ยทางภาคอีสานนี่รสชาติดีนะครับก็คือเขตทาง ชัยภูมิเนี่ยมันมีชื่อมีชั้นมากเลยว่าดินที่นั่นมันมีความพิเศษของมันนะครับมันก็ปลูกมามันจะได้บางสิ่งบางอย่างเหมือนอย่างเช่น กระเทียมหอมเนี่ย ถ้าทางกันทะลักเนี่ยศรีสะเกษเนี่ย มันก็สุดยอดใช่ไหมนะครับแต่ละที่ปลูกได้หมดแต่มันจะมีที่ที่แบบเลิศยอดนะครับเขตทางพูดง่ายว่าทางแถว ชัยภูมิเนี่ยก็เพชรน้ำเอกเหมือนกันนะครับใครยังไม่เคยกินโซนทางชัยภูมิลองกินดูอินทผลัมกินหลายๆที่บางทีมันมีรสชาติที่แตกต่างนะครับที่สำคัญคือ เทคนิคเนี่ยเวลาเก็บมาใหม่ๆเนี่ย มันจะมีรสฝาดมาก มากในที่นี้มันก็ไม่ใช่มากจนกินไม่ได้นะ มันมีมากไอตอนที่เก็บมาใหม่ๆเนี่ยเยอะที่สุดเลย แต่ทีนี้เทคนิคเนี่ยคนที่เขาทำสวนอินทผลัมเนี่ยเขารู้ว่าคนกินไม่ต้องการรสฝาดเขาจะทำไงเขาก็จะบอกว่า คุณได้มาแล้วเนี่ยให้ล้างแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นผ่านไปวันหนึ่งแล้วค่อยกิน มันจะหวานขึ้นหวานขึ้นหวานขึ้น จริงๆฝาดมันก็ยังมีอยู่แต่รสชาติหวานมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอินทผลัมพอมันอยู่นานเนี่ยนะครับ ไอตัว โครงสร้างคาร์โบไฮเดรตที่เก็บน้ำตาลมันเนี่ย มันจะมีการย่อยตัวเองในตัวพอมันย่อยตัวเองนะครับ โพแทสเซียมนะโพแทสเซียมมันมีเยอะไงแล้วโพแทสเซียมเนี่ยมันจะไปย่อยไอตัวคาร์โบไฮเดรตแล้ว ทำให้น้ำตาลเนี่ยมัน พูดง่ายว่าแตกตัวมากขึ้นอินทผลัมจะหวานขึ้นเรื่อยๆยิ่งถ้าใครไม่กินอินทผลัมสดแล้วกินอินทผลัมแห้ง ยิ่งโพแทสเซียมมันย่อยนานเท่าไหร่หวานเจี๊ยบเลยหวานไม่ติดรสฝาดเลยนะครับทีนี้ตอนที่เวลาเราได้มาเนี่ยระยะแรกคือไปกินในสวนหรือได้มาเขาส่งมาให้ใหม่ๆเนี่ยระยะนั้นเป็นระยะที่คุณกินแล้วคุณจะได้สารไอตัวปฏิชีวนะร่างกายตัวนี้สูง นะครับทีนี้อาชัยเลยมองว่าเอ๊ะถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอินทผลัมเนี่ยถ้าสายสุขภาพเนี่ยน่าจะต้องปรับใหม่ ขายแค่2ขีด3ขีดไม่ได้ขายยกกิโลไงเพราะเขาซื้อไปยกกิโลเขากินไม่ทันมันจะหวานก่อน <laughs> เป็นหลายวันเพราะเขากินแค่วันละ5ลูก10ลูก15ลูกอ่ะได้นะ ก็จะกินแบบนี้อย่างเงี้ยคือมันจะซื้อบ่อยก็ได้แต่ว่าจะซื้อสดใหม่สดใหม่สดใหม่จริงๆเนี่ยหลักสายสุขภาพนะทุกวันนี้คืออินทผลัมกินกันแต่สายหวานมันสายอร่อยไงแต่ถ้ามาพูดในเชิงสายสุขภาพอินทผลัมต้องปรับกระบวนการขายเป็นแพ็กเกจเล็ก แพงขึ้นไม่ว่า ขายเป็นแพ็กเกจเล็กลงแล้วเขากินสดตัดใหม่ส่งวันนี้ตัดใหม่ส่งวันนี้ตัดใหม่ส่งวันนี้ เขาจะได้ช่วงฝาดนะฮะแต่ฝาดนั้นยังไม่ถึงฝาดจนคุณเสียลงกินไม่ได้มันยังฝาดอร่อยอย่างที่อาชัยกินเนี่ย มันมีรสฝาดแต่ฝาดมันถูกหวานเยอะกว่ากลบ มันมีความพอดี นะฮะมีความพอดีซึ่งนี่คือหลักการกินอินทผลัมในสายสุขภาพที่แท้จริง ต้องให้ออกรสฝาด นะครับถ้าคุณทนฝาดได้เยอะคุณหาพันธุ์ฝาดมากๆมากินมันก็ดีแหละแต่ว่ามันคง ไม่ได้อารมณ์ของอินทผลัมแล้วล่ะนะทีนี้ อันนี้นะครับสำคัญคือเป็นผลไม้ที่กินเป็นยาได้ให้มันออกรสฝาดหน่อยๆเหมือนมะขามป้อมเห็นไหม มะขามป้อมนี่ฝาดมะขามป้อมนี่ถือว่ามียาเยอะกว่าอินทผลัมอีกนะแต่คุณคงกินมะขามป้อมให้มีความสุขนี่มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะ1เม็ดนี่คุณกินแทบครึ่งชั่วโมงนะอินทผลัม15ลูกแป๊บเดียวนะครับทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นผลไม้ที่ได้ทั้งรสชาติ แล้วก็ ประทินร่างกายเราด้วยนะครับสำคัญนะทีนี้เวลากินน่ะอย่างที่บอกถ้าคุณไม่มีโรคไม่มีอะไรสดๆแข็งแรงปกติคุณกินได้ 10-15 ลูกก็ได้เลยลูกสดต่อวัน มันเป็นแหล่งของเอนไซม์ เยอะมากเลยนะวิตามินเนี่ย A ยัน B complex โห B หลายตัวเลยนะ B2 ไอ้ B6 B อะไรเต็มไปหมดนะครับ แคลเซียมเยอะนะเป็นผลไม้ที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับแร่ธาตุนี้อัดแน่นมากในอินทผลัม นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเด่นพิเศษเขาเรียกจุดเด่นมีหมดแต่จุดเด่นพิเศษเนี่ยในตัวของผลไม้ชนิดนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าตัวอื่นที่เอามาคุยได้นะ ในอินทผลัมเนี่ยครับ มีสารที่เรียกว่าฟีกูลินนะ ฟีกูลินไม่ค่อยมีในผลไม้ทั่วๆไปนะหายากฟีกูลินเนี่ยคือยายุทธนะ เพื่อสุขภาพหญิงและชายโดยแท้ นะครับคือผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย มันจะสดนาน มันจะหนุ่มนาน มันจะแข็งแรงนี่นะ มันเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน นะครับ ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ย มันจะค่อยๆแย่ลงทุกวันพอเราอายุมากขึ้นเราต่อมไร้ท่อจะเริ่มฝ่อลงเริ่มสร้างอะไรได้ลดลง ในอินทผลัมเนี่ยมันมีฟิลกูลิน เวลาที่เราได้รับสารตัวนี้เข้าไปนี่นะยิ่งโดยอายุเลย30ไปแล้วนะ มันจะช่วยไปเสริมสมรรถนะสมรรถภาพต่อมไร้ท่อระบบสืบพันธุ์ทั้งหญิงและชาย ในผู้ชายเนี่ยนะ คือมันจะไปเสริม ระบบต่อมอัณฑะนะครับให้สร้างฮอร์โมนกระตุ้นกระบวนการให้ฮอร์โมนเนี่ยมันแข็งแรง มันก็จะทำให้ระบบเลือดดีขึ้นระบบสูบฉีดระบบเผาผลาญร่างกายดีขึ้นเพราะมัน boost จากระบบฮอร์โมนมาในผู้หญิงเหมือนกันครับมันจะ boost ระบบฮอร์โมนในร่างกายให้มีความสมบูรณ์นะฮะจนกระทั่งอินทผลัมนี่ถูกเป็นผลไม้ตัวต้นๆตัวหนึ่งเลยที่ให้ผู้หญิงที่คลอด ลูกใหม่ๆแล้วกำลังต้องสร้างนมเนี่ยให้ลูกกินเนี่ยตัวนี้ช่วยระบบ ฮอร์โมนกระตุ้น นะครับทำให้เปล่งปลั่งทำให้แข็งแรงทั้งหญิงและชายนะครับใครที่อายุเลย30ไปแล้วเนี่ย ถ้าได้กินไม่ต้องกินเยอะก็ได้กินวันละ5ลูก7ลูก10ลูก แต่กินเรื่อยๆ มันจะกระตุ้นครับมันจะกระตุ้นให้ ระบบฮอร์โมนเพศเนี่ยมันมีเสถียรภาพเป็นปกติมันช่วยส่งเสริมเพราะว่ามันก็พังลงในทุกวันนะครับจึงเป็นผลไม้ที่มีความพิเศษของมันตรงนี้นะฮะเป็นยาอายุวัฒนะทั้งหญิงและชายนะดีที่สุดคือกินสดนะฮะยกเว้นอดอยากปากแห้งหาไม่ได้เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมสมัยก่อนใครมันจะไปกินอินทผลัมสดได้มันมาจากอาหรับนะครับกว่าจะมาต้องตากแห้งมาไม่นั้นมันไม่ได้อะเขาก็ต้องตากแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้พอเดี๋ยวนี้เมืองไทยมีสดให้กินนะครับแห้งก็ไม่จำเป็นต้องกินแล้วเดี๋ยวนี้กินสดเน้นกินสดเพราะจะได้เอนไซม์ food enzyme เต็มที่ นะครับก็กินสดนะครับอันนี้จึงดีที่สุดแล้วนะดีที่สุดแล้วที่สำคัญสายสุขภาพให้ออกฝาดนิดๆช่วยลดการอักเสบทั่วทั้งร่างกายทุกวันนี้คนมันอักเสบเยอะนะมันจะมี พวกกระบวนการหลายอย่างในร่างกายเรา toxin พิษกินอาหารแล้วโอเมก้าไม่สมดุลมั่งอะไรนู่นนี่นั่น PM 2.5 เต็มไปหมดมันมีแต่อักเสบร่างกาย ผลไม้ตัวนี้จึงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แต่ไม่ใช่โอ้โหไปกินวันละ2ขีด3ขีดกินครึ่งกิโลกินหนึ่งไม่คุณไปกินอย่างนั้นเนี่ยมันเกินนะครับในตัวมันก็มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลนะฮะมีฟรุกโตสอยู่เยอะนะฟรุกโตส แต่คนที่เป็นปกติร่างกายเป็นปกตินะครับฟรุกโตสยังไม่ทำลายเราแล้วกินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับมันก็จะมีประโยชน์กับเรา นะครับตรงนี้จึงสำคัญว่านะครับกินให้เป็นยานะกินให้พอดีเนาะอาชัยก็อยาก จะ พูดฝากลมไปลอยลมไปว่าคนที่อยู่ในวงการอินทผลัมตอนนี้คุณต้องปรับเข้ามารับกับสายสุขภาพ สายสุขภาพไม่ต้องซื้ออินทผลัมเยอะ ซื้อกล่องเล็กๆมีอยู่ประมาณสัก40 ลูก 30 ลูกคิดอย่างนี้ก็ได้นะ40 30 ลูกเนี่ยคือหรือไม่ก็แล้วแต่50 ลูก100 ลูกแล้วแต่คือไม่ต้องขายยกกิโลครั้งละเยอะๆ เขาจะกินในเขาจะสั่งเรื่อยๆนะเขาจะสั่งเรื่อยๆโอเคอาจจะบวกได้บวกเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งค่าการจัดการไม่ต้องส่งบ่อยต้องอะไรว่าไป ตรงนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นอินทผลัมที่ตัดใหม่ ตัดลงใหม่แล้วก็กินสดให้ได้ติดฝาดอยู่ให้ได้ติดฝาดอยู่พอกินไปเรื่อยๆมันจะเคยชินกับรสแบบนี้แล้วก็โอ้รสชาติอย่างนี้ดีนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็น หลักการกินอินทผลัมเพื่อสุขภาพ นะครับอ่ะโอเคทีนี้อีก